สวัสดีครับกับผู้ติดตามเก่าและใหม่และอนาคตด้วยนะครับกับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Cookie Run อีกเช่นเคยนะครับ ก็ที่หายหลายวันก็ไม่ใช่อะไรนะครับก็ฝนมันตกหนักนะครับ หนักจนไม่สามารถอัดวิดีโอได้ ก็จนหนักขนาดชนิดที่ว่าบ่อหลาหน้าบ้าน ผมเขาจะมีบ่อหลานะครับ แล้วบ่อหลาคือมันลึกมากจน แล้วฝนตกหนักจนแบบว่าไอ้บ่อหลาเกือบท่วมถนนนะครับ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตเดี๋ยวจะ ขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับคือสาเหตุที่ไม่สามารถ ถ่ายคลิปได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Challenge คุกกี้อัลมอนด์นะครับ ถ้าพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเนี่ยแล้วก็คุกกี้ที่ผมจะเล่นนะมันจะ ต้องมี ผมจะเล่นเฉพาะที่มี candy นะครับตอนไหนที่ไม่มี candy ผมก็จะไม่เล่นนะครับ เพราะ candy มันก็เป็นความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของคุกกี้นะครับ คุกกี้อัลมอนด์นี้คือถ้าเป็นแมวข้างทางอย่างนี้นะครับมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะได้คะแนนนะครับ จะได้คะแนนจนกว่า แมวตัวนี้จะไปนะครับ มันจะได้คะแนนนะครับ แต่ถ้าเกิดชนสิ่งกีดขวางปุ๊บ เราก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ อันนี้ครับ เราต้องไม่โดนสิ่งกีดขวางจนกว่าแมวตัวนี้จะหายไปนะครับ เห็นไหมมันจะได้คะแนนนะครับ แต่ถ้าเราชนสิ่งกีดขวางปุ๊บเราก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ โอ้ย มันตกนะครับเมื่อกี้เป็นความสามารถของ candy นะครับเมื่อเรากระโดด2ชั้นนะครับ เราจะสามารถปากุญแจได้นะครับพอกุญแจโดนสิ่งกีดขวางก็จะได้คะแนนนะครับ ความสามารถของคุกกี้อัลมอนด์คือ นี่ครับจะมีคนร้ายมาอย่างนี้นะครับเราก็วิ่งตามจับนะครับแล้วสิ่งกีดขวางที่ คุกกี้คนร้ายโยนมานะครับ เราต้องกระโดดข้ามนะครับ พอกระโดดข้ามเราก็จะได้ คะแนนนะครับ ได้คะแนนแล้ว พอถึง เมื่อกี้นะที่เราปา กุญแจใส่นะครับเราก็จะได้คะแนนนะครับ คือได้คะแนน2ต่อนะครับในความสามารถพิเศษตัวนี้นะครับ แต่ทางกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางที่คุกกี้โจรโยนแล้วก็ได้สิ่งกีดขวางที่คุกกี้โจรโดนจับนะครับได้2อย่างเลยนะครับ เนี่ยความสามารถของแคนดี้นะครับ ปาโดนสิ่งขวางเราจะได้คะแนนนะครับ กระโดด2ทีแล้วกดสไลด์1ทีนะครับ อ้าว เก็บไม่ทัน ก็จะเป็น ก็คุกกี้ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนตำรวจจับโจรเงี้ยนะครับ ได้จับผู้ร้ายไม่ใช่จับโจร แต่ก็อันเดียวกันแหละ ตามนั้นนะครับ เนี่ยอันเนี้ยคือถ้าเกิดเราชนเราก็จะได้คะแนนน้อยนะครับเราต้องอย่าโดนนะครับ เนี่ยพอเราได้อย่างนี้เราก็จะคะแนนอีกนะครับ ถ้าเกิดเราโดนสิ่งกีดขวางที่โจรโยนมาก็เราก็ คนคุกกี้คนร้ายมาเราก็ได้คะแนนน้อยอย่างได้คะแนนน้อยครับแต่ได้เหมือนกัน มาแล้วนะครับ ได้เห็นไหมครับมันก็จะได้คะแนนนะครับ มันจะคะแนนเยอะกว่านะครับ แล้วชนก็จะได้น้อยเหมือนที่บอกนะครับ อันนี้ย้ำอีกทีนะเผื่อใครไม่ได้ยินนะครับ ไอ้ชนสิ่งกีดขวางไปนะมันเลยไม่ถึงนะครับถ้าเกิดไม่ชนมันจะถึงนะครับตรงนี้ พอดีเลย พอดีเลย อัพ candy นะครับ มีโอกาสพลาดอยู่นะครับ นี่โอกาสพลาดนะครับมันก็จะได้ ชิ้นส่วนคืนหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปทำ candy ต่อไปหา candy เก็บต่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ